สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแผ่นเกี๊ยวนะคะ เพื่อนไว้ทำขนมจีบนะคะ วันนี้เราจะทำไส้ขนมจีบกันด้วยเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มทำไส้กันก่อนนะคะ เพื่อนไส้ขนมจีบก็จะมีมันหมูนะคะ จะเป็นขนมจีบกุ้งนะคะ วันนี้ก็จะมีมันหมูแล้วก็แห้วบดนะคะ รากผักชีกระเทียมเราใช้เป็นกระเทียมผง แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระเทียมสดได้เช่นกันนะคะ เรามาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อกุ้งบดนะคะเพื่อนไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันงาค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ ส่วนผสมและปริมาณนะคะ เราจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะจากนั้นนำไปเข้าช่องฟรีซสามสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแป้งรอกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มทำแผ่นแป้งกันเลยนะคะ เพื่อนเริ่มจากการใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ วันนี้เราทำเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเหลือก็คือใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งไว้ได้นะคะเพื่อน อันนี้เราทำให้ลูกค้าเรานะคะ ขนมจีบสูตรนี้เราทำขายที่ร้านเลยนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็ทำเป็นหลุมนะคะ ทำแป้งเป็นหลุมค่ะเพื่อนๆ แหวกไข่ลงไป น้ำเปล่า ปริมาณนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อน ติดกับคอมเมนต์นะคะ อยู่ข้างบนคอมเมนต์นะคะ ช่องคอมเมนต์เพื่อนๆไปดูปริมาณได้นะคะจากนั้นก็ตะล่อมตะล่อมแป้งนะคะเพื่อน ตีไข่ตีไข่ให้ให้ให้ละเอียดก่อนนะคะ คนๆไข่ให้ละเอียดก่อน เมื่อไข่ละเอียดแล้วเราก็ตะล่อมแป้งเข้ามาเลยนะคะ ตะล่อมแป้งเข้ามาค่อยๆตะล่อมเข้ามาให้ผสมกันนะคะ กับแป้งแล้วก็ไข่นะคะ แป้งและไข่ผสมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะนวดไปนะคะ เพื่อนจนกว่าเขาจะไม่ติดมือเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้แป้งของเราก็เนียนได้ที่แล้วนะคะ อันนี้คือแบบว่าไม่ติดกะละมังไม่ติดมือก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้แป้งนวลนะคะ เราใช้เป็นตัวแป้งมันนะคะเพื่อน แล้วก็แบ่งค่ะ แบ่งก้อนไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะไปใช้เครื่องรีดนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องรีด เพราะว่าเราเพิ่งซื้อเครื่องมานะคะเพื่อนคลิปที่แล้วเราใช้มือรีดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้มือมือรีดเลยค่ะ เพื่อนใช้ตัวตัวนวดรีดแป้งอะค่ะ เพื่อนไม้ไม้ที่รีดแป้งอะเนาะ ไม้กลมๆอะรีดรีดได้เลยค่ะเพื่อน แต่เดี๋ยววันนี้นะเราจะใช้ตัวเครื่องนะคะ เป็นตัวช่วย เพราะว่าเราทำเยอะเนาะ เราทำเยอะเราจะทำขายไงคะ เพื่อนเราทำขายให้ลูกค้าเนาะ เราก็เลยต้องใช้เครื่องนะคะ วันนี้ ช่วยใช้ตัวช่วยเนาะ ปรับเครื่องนะคะเพื่อนระยะ ความบางนะคะเพื่อนใน เบอร์สามก่อนเลยนะคะเพื่อน แป้งก่อนนำมารีดใส่แป้ง นวลให้เยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนแล้วก็ช่วยเขาแบบนี้หน่อยค่ะแบแบหน่อยเนาะแบแบก่อนนะคะก่อนที่เราจะนำไปใส่เครื่องนะคะเพื่อน แล้วก็ถาดนี้เราก็จะเป็นโรยแป้งนวลเอาไว้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปใส่ในเครื่องรีดกันค่ะ ก็จะได้แผ่นบางแบบนี้นะคะเพื่อน ตอนนี้แผ่นเขายาวเกินเราก็จะตัดนะคะเพื่อนใช้มีดช่วยตัด แบ่งแล้วเดี๋ยวเราไปรีด รีดอีกนะคะแล้วก็ ขยับเบอร์ค่ะ ตอนนี้เราจะมาขยับเบอร์นะคะให้เป็น เบอร์สี่หรือเบอร์ห้านะคะเพื่อน เอาให้บางๆที่สุดเลยค่ะนี่นะคะ เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้แผ่นเกี๊ยวที่บาง แบบว่า บางมากๆแล้วนะคะเพื่อนใช้ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะความบางของเขานะคะแผ่นเกี๊ยวประมาณนี้นะ ห่อสวยเลยค่ะจากนั้นเราก็ใช้ตัววงนี้ตัดนะคะเพื่อน กดลงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แผ่นแป้งที่บาง ตามใจชอบแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะยิ่งบางเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยนะคะเพื่อนแป้งเหนียวนุ่มนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนแล้วก็จะบางสวยมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวมาเรามาทำกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แผ่นเกี๊ยวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาห่อไส้กันเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามาทำการห่อตัวไส้กันเลยนะคะเพื่อนไส้ขนมจีบนะคะ ก็จีบไปให้สวยๆนะคะเพื่อน เสร็จแล้วค่ะหนึ่งตัวนี้นะคะ ขนมจีบ เราก็เอาวางลงในซึ้งเลยนะคะเพื่อน แล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะเพื่อน ใช้ไฟอ่อนนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ ขนมจีบของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ขนมจีบของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะทำทั้งแผ่นแป้งสดนะคะ แล้วก็ เอ่อทำไส้ด้วยนะคะ วันนี้ขนมจีบอร่อยมากๆเลยนะคะโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะ เราก็จะลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ